ทำไมการไปอวกาศถึงไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแล้ว อย่างที่นีลอาร์มสตรองได้พูดไว้เมื่อขึ้นไปเหยียบดวงจันทร์สำเร็จเป็นครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งเก้าหกเก้า ว่านี่เป็นก้าวเล็กๆของมนุษย์คนหนึ่งแต่เป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติ ห้าสิบหก ปีต่อมาใครจะเชื่อว่าตอนนี้แม้แต่คนที่ไม่ได้เป็นนักบินอวกาศเนี่ยก็สามารถขึ้นไปบนอวกาศได้แล้ว แถมยังมีบริษัททัวร์อวกาศหลายแห่งที่พร้อมจะพาเราขึ้นไปแค่มีเงินนิดหน่อยประมาณราวๆหลายล้านบาท ไม่ว่าจะ SpaceX ของอีลอน มัสก์หรือ Virgin Galactic ของริชาร์ดเบนสันมหาเศรษฐีพันล้านและนักธุรกิจกว่า สี่ร้อย บริษัท อย่างเคที่เพอร์รี่เองก็เพิ่งจัดทริปออกนอกโลกโดยบินขึ้นไปสูงกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร เมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมา กับบริษัทเทคโนโลยีอวกาศ Blue Origin ของเจฟเบโซผู้เป็นเจ้าของ Amazon เพื่อประกาศ setlist คอนเสิร์ตของเธอ โดยยานนี้เป็นยานอัตโนมัติ ไม่จำเป็นต้องมีนักบินอวกาศ และไม่ต้องบังคับยานด้วยตัวเองด้วย โดยเคที่ใช้เวลาทั้งหมด สิบเอ็ด นาที ก่อนจะกลับลงสู่โลก ไม่มี confirm ว่าเธอจ่ายเงินไปเท่าไหร่แต่ตามนโยบายของ Blue Origin แล้วใครที่จะไปเนี่ยต้องจ่ายค่ามัดจำราวๆห้าล้านบาท ซึ่งนี่ก็เป็นหลักฐานหนึ่งว่ามนุษย์ไม่เคยหยุดพัฒนาเลย แต่มันก็พ่วงมากับคำถามที่ว่าเราพร้อมสูญเสียทรัพยากรมากมายขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อการท่องเที่ยวอวกาศ ไหนจะการผลิตเชื้อเพลิงต่างๆ รวมถึงมลพิษที่ถูกปล่อยตอนส่งยานออกนอกโลก และชิ้นส่วนของยานที่ถูกทิ้งไว้นอกโลกจนกลายเป็นขยะอวกาศกว่า หกพันหกร้อย ตันที่ลอยอยู่ในวงโคจรโลก และเมื่อเศษขยะชนกันก็แตกเป็นชิ้นเล็กๆกว่า หนึ่งจุดสอง ล้านชิ้นที่สร้างความรุนแรงได้เท่ากับระเบิดมือ แถมมันยังทำให้เกิดการเผาไหม้ในชั้นบรรยากาศและมีสารพิษที่ทำลายโอโซนอีกด้วย แต่ก็มีวิธีกำจัดเช่นการยิงเลเซอร์จากพื้นโลกหรือสร้างยานที่ออกไปลากชิ้นส่วนขยะอวกาศออกจากวงโคจร ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ใช้พลังงานและงบมหาศาล ส่วนตัวแจมคิดว่าการก้าวหน้าของมนุษยชาติเป็นเรื่องที่ดี การมีเทคโนโลยีใหม่ๆเองก็เลิศแต่มันก็ควรมาพร้อมกับความยั่งยืน สิ่งแวดล้อมไม่ควรได้รับผลกระทบ ไม่งั้นเราคงได้ตายกันก่อนเพราะโลกรวนก่อนเทคโนโลยีพวกนี้จะสร้างประโยชน์แน่ๆ